สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูระบบช่วงล่างนะครับว่า อยู่ตรงไหนว่าทำหน้าที่อะไรบ้างครับ สวัสดีครับช่างเต้ย
สวัสดีครับ
วันนี้จะพามาให้ความรู้นะครับกับช่างเต้ยว่า งั้นช่วยแนะนำช่วงล่างนะครับว่า ตรงไหนเรียกว่าอะไรและทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ได้ครับ เรามาเริ่มจาก ปั๊มเบรกครับ ทำหน้าที่เบรกทำหน้าที่แบบ safety รถครับนี่คือเบรกหน้าครับช่วยให้รถหยุด อ่าแล้วก็
ตรงตรงนี้เรียกว่าปั๊มใช่ไหมครับ
ตรงนี้เรียกว่าปั๊มเบรกหรือภาษาทางการก็คือดิสเบรก
แล้วตรงนี้นะครับ
อันนี้เรียกว่าจาน ไม่มีชื่อเรียกครับเรียกจานไม่ใช่เหรอ นี่คือจาน
แล้วแล้วผ้าเบรกจะอยู่ส่วนไหนครับ
พระเบรกจะอยู่ส่วนส่วนระหว่างปั๊มครับอยู่หนีบจานอยู่ครับ
อ๋ออยู่ในปั๊มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับพอปั๊มมันจะมีลูกสูบดัน พระเบรกมาให้มัน หนีบเข้าหากันเพื่อให้รถหยุด
ครับ ชิ้นต่อไปเลยครับ ตรงนี้ไว้ทำอะไรครับ
ที่ต่อไปนี่ก็คือลูกหมากกันโคลงครับ ช่วยให้รถ ขับดีขึ้นไม่ให้มันโค้งครับ เพื่อไม่ให้มันโค้ง ลูกหมากกันโคลงก็คือกันโคลงไงครับ คือไม่ให้รถมันสะบัดครับผม
โอเค
คือ safety รถ ช่วยได้อย่างหนึ่ง บางรุ่นก็มีบางรุ่นก็ไม่มีแล้วแต่รุ่นครับ
ชิ้นส่วนต่อไปนะครับตรงนี้
ชิ้นส่วนต่อไปนี้ก็คือนี่ คือลูกหมากล่างครับ คือรับแรงกระแทกแล้วก็ ช่วยบังคับเลี้ยวครับ ซ้ายขวาได้ รับแรงกระแทกตอนที่ลงหลุมลงอะไรนี้ลูกหมากนี้จะทำงาน ครับช่วยให้มันนิ่ม
แล้วตรงนี้นะครับชัก
นี่ก็ นี่คือลูกหมากคันชักนะครับ ลูกหมากคันชักนี่คือทำหน้าที่เลี้ยวจะมีสองตัวคันชักหนึ่งตัวแล้วก็มีลูกหมากแรกหนึ่งตัวที่ต่อจาก แรกพวงมาลัยที่จะส่งมาถึงคอม้า ตัวนี้ให้เลี้ยวได้ครับ อันนี้คือ สปริง
ครับ
สปริงคือ สูงเตี้ยครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้สปริงสูงรถมันก็จะสูงครับคือตัวนี้คือช่วยในการขับขี่ครับคือรับแรงกระแทก
รับแรง
ตัวนี้ไม่นิ่มอยู่ที่สปริงตัวนี้แล้วก็มีโช้คตัวรับน้ำหนักครับ โช้คตัวนี้มันจะรับน้ำหนักเพื่อ ให้รถ ขับนิ่ง ขับดีไม่โยนอยู่ที่ตัวนี้ครับโช้คดีไม่ดีอยู่ที่ตรงนี้
ครับแล้วเบรกหน้ากับเบรกหลังเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับเบรกหลังอันนี้มันจะเป็นเป็นเป็น เป็น drum นะครับเบรกหลังตัวนี้จะเป็น drum มันจะไม่ใช่เหมือน disc drum จะคือเป็นจานครอบลงไปแต่ถ้าเป็น disc คือจะเป็นแผ่นประกบเป็นหนีบแต่ถ้าเป็น
นี่
drum หลังนี่คือจะทางออก เป็นพระเบรกทางออกมีแม่ปั๊มหนึ่งตัวเพื่อให้เบรก แล้วก็มีอันนี้คานหลังจุดสำคัญเลยถ้ารถกระบะก็คือเป็นเพลาหลังแต่ถ้ารถเก๋งก็คือเป็นคาน คือช่วงหลังทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้หมดเลยคานตรงนี้ ครับผม
ต่อมาก็มาดูของช่วงล่างรถกระบะกันบ้างนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ของรถกระบะครับ
มันยอดมาก
ช่างเต้ยครับ
ครับผม
เอ่อเริ่มจากตรงไหนดีครับ
อ่านแล้วแต่เลยครับอยากจะรู้ตรงไหน
ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้คือส่วนมากแล้วตรงนี้ตัวนี้จะเป็นโช้คโช้คซับเฉยๆนะครับคือโช้คที่อยู่ในรถโฟร์วีลเท่านั้น รถปกติทั่วไปเขาจะไม่ใส่กัน ครับมันจะใช้แรงน้อยมันจะไม่เกี่ยวกันตัวนี้ครับ
โอเคครับ
ครับ
แล้ว ระบบเบรกนี้ของรถกระบะจะเป็น
ระบบระบบเบรกนี้ดิดหน้าเหมือนกันกับรถเก๋งครับไม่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 แตกต่างกันครับ ระบบเบรกใช้เหมือนกัน
ตรงไหนนะครับตรงนี้
แล้วก็มีคันชักก็เหมือนรถเก๋งครับ เหมือนรถเก๋งเลยคันชักแล้วไอ้นี่คือคันชักทำหน้าที่แบบเลี้ยวครับแล้วก็มีตัว
คันชัก
safe วิธีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เขาเรียกว่ากล้องยา กล้องยานี่คือระบบเลี้ยว ไปมาตัวนี้ครับมันจะโยงกันหมดเลยครับพอรถกระบะมันจะเยอะหน่อยเพราะว่ารถมันหนักมันต้องมีตัวช่วยตัวแบบให้มันเบาแรงขึ้น แล้วก็มี
ต่อไป
แล้วก็มีหนวดกุ้งคือตัวนี้หนวดกุ้งตัวนี้ รถกระบะจะมีหนวดกุ้ง คือตัวนี้ คือ มันจะมีลูกยางตรงนี้เพื่อไม่ให้ล้อมันสะบัดเดินหน้าถอยหลังได้เวลาเบรก
แล้วลูกยางลูกลูกยางพวกนี้อายุการใช้งานมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ลูกยางพวกนี้ลูกยางลูกยางพวกนี้ส่วนมากก็ห้าหมื่นกิโลประมาณนี้ห้าหมื่นหกหมื่นกิโล
เท่าไหร่ถึง
ถึงจะค่อยเช็คแต่หนวดกุ้งจะมีเฉพาะรุ่นเก่าๆเท่านั้นเพราะถ้ารุ่นใหม่ๆปุ๊บมันจะไม่เป็นแบบนี้แล้ว
ก็
รุ่นใหม่ๆจะเป็นปีกนกทั้งหมด
ก็ โชคโชคหน้านี่เหมือนกับรถเก๋งครับ
ช่วงหน้าก็เหมือนกันครับช่วงหน้าก็คือรับแรงจากปีกนก ไปข้างบน มันก็รับแรงเหมือนกันครับให้ช่วยให้นุ่มขึ้นช่วยให้ขับขับขี่ดีขึ้นตัวนี้
ส่วนหลัง
ส่วนข้างหลัง
ข้างหน้า
ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรแล้วก็มันก็เหมือนกันหมดแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่จะบอก คือ torsion bar ตัวนี้
ตรงไหน ครับ
ต่อจากปีกนกล่างมาตรงนี้ ปรับสูงต่ำจะโลเตียหรือว่ายกสูงคือยิงตรงนี้ได้เลยยิงเข้า
อยู่ตรงไหนนะครับ
นี่ตัวนี้ครับ
อ๋อ
ถ้ายิงเข้ามารถมันจะสูงถ้ายิงออกรถมันจะเตี้ย
ครับผม
มันโหลดตัวนี้ได้เลยรถรุ่นเก่าๆมาสบายตรงนี้แหละ ถ้าตัวใหม่ก็ต้องตัดสปริงหรือไม่ก็ใส่สตั๊ดปรับเกลียว
อืมครับ
ข้างหลังกันบ้างครับ เออเดินจาก โช้คนี้ก็เหมือนรถเก๋งปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับโช้คก็เหมือนรถรถเก๋งเลย
แล้วก็มาที่
เหมือนรถเก๋งเลยแล้วก็มาที่แนบแนบนี่คือรับ
แนบ
รับแรง รับแรงกระแทก จะสูงจะจะแข็งจะสูงจะเตี้ยมันอยู่ที่ตัวนี้ครับแหนบอยู่ที่ด้านแหนบ
ไว้รับแรง
ไว้รับแรงบรรทุกไว้รับแรงอะไรพวกนี้ครับมันยืดมันช่วยการทรงตัวด้วย เนี่ยทรงตัว มันมีก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าข้างหลังก็เป็นดัมเหมือนรถเก๋ง ปกติทั่วไป ครับ
นี่นะครับ
นี่ก็คือ เมื่อกี้รถเก๋งที่ผมบอกไปคือถ้ารถเก๋งจะเป็นคานจะไม่มีเฟืองท้ายแต่ถ้าเป็นรถกระบะมันจะมีเฟืองท้ายอยู่ข้างในคือ ช่วยเอาเอากำลังจากเกียร์มาเข้าสู่ตัวนี้ตัวนี้ก็จะปั่นปั่นแล้วล้อก็จะหมุน นะครับเกียร์อยู่ตรงนู้นเนี่ยนี่คือเพลากลาง
ออกกลางมาปั้น
ใช่มันส่งระบบจากเกียร์ เกียร์มาตรงท้ายครับ เนี่ยเพลากลางนี่คือเพลากลางระบบส่งกำลังที่สำคัญครับถ้าไม่มีตัวนี้รถวิ่งไม่ได้ ครับผม
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ช่างเต้ยมากนะครับ
ครับ
จาก ก็ขอขอบคุณสถานที่จากอู่ช่างภพด้วยนะครับ ที่มาให้ความรู้ แล้วก็ จะได้เห็นภาพจริงยิ่งขึ้นสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าบุคคลทั่วไปที่สนใจในช่วงล่างหรือว่าอยากจะเช็คครับว่าส่วนไหนอยู่ตรงไหนครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ครับ